ตั๋วฮ้ายอย่างฮาตอนที่หกสิบเจ็ด ได้ยินว่าบนยอดเขาชิงจิงเฟิง เจ้ายอดเขาที่ไม่อาจล่วงเกินผู้นั้นล้มป่วยลง หลังจากเขาหายป่วย บนยอดเขาฉยงติ่งเฟิงก็เปิดการประชุมลับขึ้นอย่างเงียบๆ ในห้องโถงข้างของอารามฉยงติ่ง เจ้าแห่งสิบสองยอดเขาเข้าประชุมกันพร้อมหน้าโดยขาดไปหนึ่งคน เย่ชิงหยวนกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่าพวกเจ้ารู้สึกหรือไม่ศิษย์น้องชิงชิวหมู่นี้ดูแปลกไป เจ้ายอดเขาหลายคนเห็นพ้องหลิวชิงเกอกล่าวเสียงเรียบเรื่อยไม่ใช่แค่แปลกไปหรอก ฉีชิงฉีกล่าวงึมงำพูดให้ถูกก็คือเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยทีเดียว เวลานี้เองช่างชิงหัวที่เหน็ดเหนื่อยเพราะเพิ่งกลับจากการเดินทางก็เดินเข้ามาในห้องประชุมพอดี สองสามปีมานี้เม็ดก๋วยจี้กระดูกมังกรหอม ของเซียงเชิงเฝ่าเชียนเฉาเฟิงขายดีมาก ที่เขาไปอยู่ข้างนอกเสียหลายเดือนก็เพื่อวิ่งเต้นหาลู่ทางการค้านั่นเอง เพิ่งจะกลับมาจู่ๆก็ถูกลากตัวให้เข้าประชุมโดยไม่รู้เรื่องรู้ราว เขาถูมือไปมากล่าวว่า นี่ข้าไม่ได้พบหน้าศิษย์พี่เสินมาพักหนึ่งแล้ว ทุกท่านพอจะบอกได้หรือไม่ว่าแปลกไปอย่างไร เย่ชิงหยวนเขาสามารถคุยกับข้าได้ได้โดยสงบกว่าหนึ่งชั่วยาม ช่างชิงหัวตกตะลึงแม่เจ้าโวยแปลกมาก เช่นนั้นก็แปลกมากจริงๆนั่นแหละ ปกติแล้วระหว่างสองคนนี้มีปมกันอยู่ ตราบใดที่ปมนี้ไม่คลี่คลายก็ไม่มีทางที่จะปรองดองกันได้เด็ดขาด ก่อนหน้านี้แค่ภายในห้าประโยคก็มีอันต้องแยกย้ายกันไปคนละทางด้วยความหงุดหงิด สนทนากันโดยสันติได้ถึงหนึ่งชั่วยามนี่ถือเป็นเรื่องระดับมหัศจรรย์พันลึกเลยล่ะ หลิวชิงเกอกล่าวตอนอยู่ในถ้ำหลิงซีเขาช่วยข้าเอาไว้ ช่างชิงหัวเลยนึกขึ้นมาได้เออใช่ดิ ตามลำดับเวลาในเรื่องแล้ว ตอนหลิวชิงเกอควรจะถูกเสิงชิงชิว ช่วยแบบยิ่งช่วยยิ่งแย่จนได้ทำให้เขาตายไปถึงจะถูกสิ ทำไมถึงยังกระโดดโลดเต้นจนมานั่งประชุมอยู่ในนี้ได้ล่ะ หรือว่าตอนนั้นที่ไปปราบปีศาจบ่อน้ำคำเตือนที่เขากล่าวกับเสิงชิงชิวเกิดประโยชน์ขึ้นมา คนอื่นๆช่วยกันสรุปความประหลาดช่วงนี้ของเสินชิงชิวให้เขาฟังไม่ว่าจะสู้กับปีศาจสาวเผ่ามารที่ไม่รู้ดีรู้ชั่วจนตัวเองได้รับบาดเจ็บเอ่ยแสดงความห่วงใยและและยืดอกเข้าปกป้องศิษย์เอ่ยช่างชิงหัวฟังจนหน้าเหยเกเขาขบคิดพฤติกรรมที่เสียสละตนเองเพื่อคนอื่นนี้ไม่ว่าดูอย่างไรก็ โอ โอ ซี ขั้นรุนแรง out of character นอกเหนือบทประพันธ์ขั้นรุนแรง เขากล่าวอย่างอดรนทนไม่ไหวเดี๋ยวนะเขาเขาคงไม่ได้ถูกสวมวิญญาณยึดครองร่างหรอกนะกระมังศิษย์พี่เวย แท่นทดสอบกระบี่ของพวกท่านเป็นอย่างไรบ้างเขาได้ไปแถวนั้นหรือไม่แท่นทดสอบกระบี่บนหวันเจี้ยนเฟิงของเว่ยชิงหัวนั้นมีกระบี่หงจิ้ง กระจกขาดอันเป็นกระบี่วิเศษที่ไม่เคยมีผู้ใดชักออกมาได้แต่หากมีวิญญาณชั่วร้ายเข้าไปใกล้ตัวกระบี่จะดีดออกจากฝักมาเองหากเสิงชิงชิวถูกสิ่งอัปมงคลติดมาบนร่างขอเพียงเข้าใกล้แท่นกระบี่หงจิ้งก็จะต้องส่งเสียงดังเป็นที่สะเทือนเลื่อนลั่นแน่นอน แต่เว่ยชิงเวยตอบว่าเขาไปมาสามครั้งแล้วยังลองดึงกระบี่สามครั้งด้วยไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นเลยสักนิด บนร่างเขาหาได้มีไอปีศาจไหมเย่ชิงหยวนกล่าวต่อข้าไม่รู้สึกถึงร่องรอยการถูกสวมวิญญาณยึดครองร่างเลย ฉีชิงชีแบมือกล่าวว่าหากเป็นการสวมวิญญาณยึดครองร่างก็ยิ่งไม่เป็นเหตุเป็นผลเข้าไปกันใหญ่จะสวมวิญญาณยึดครองร่างอย่างไรสุดท้ายก็ต้องมีแผนการร้ายอยู่เบื้องหลังใช่หรือไม่แต่หมู่นี้เขาไม่ทำอะไรเลยเออระเหยยิ่งกว่าเมื่อก่อนเสียอีก หารือกันอยู่พักหนึ่งก็ไม่ได้คำตอบอะไรขึ้นมาสุดท้ายมู่ชิงฟางก็กล่าวว่าไม่น่าจะใช่สวมวิญญาณยึดครองร่างหรอกเท่าที่ข้าดูไม่แน่ว่าอาจจะเป็นโรคเก่าเรื้อรังของศิษย์พี่เซินกำเริบขึ้นมาก็ได้ เจ้ายอดเขาแต่ละคนมองหน้ากันเลิ่กลั่กโรคเก่าเรื้อรังคืออะไรไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกคนต่างเป็นอันรู้กัน เฉินชิงชิวเป็นคนที่เย่อหยิ่งจองหองและชอบเอาชนะคะคานนิสัยรีบร้อนแสวงหาความสำเร็จก็ไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็นวันแรกไม่แน่ว่าเขาอาจจะไปแอบฝึกวิชาจนในที่สุดธาตุไฟเข้าแทรกไปแล้ว มู่ชิงฟางวิเคราะห์ต่อข้าเคยได้ยินตัวอย่างมาไม่น้อยคนที่ถูกหินก้อนใหญ่ทุบเข้าที่ศีรษะหรือว่าถูกกระตุ้นอารมณ์อย่างรุนแรงบางครั้งก็มีโอกาสที่จะสูญเสียความทรงจำบางช่วงก็เป็นไปได้ โดนธาตุไฟเข้าแทรกจนลืมอดีตเปลี่ยนแปลงนิสัยไปเป็นคนละคนก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เย่ชิงหยวนเช่นนั้นยังมีหนทางพอจะรักษาให้หายได้หรือไม่ ซีชิงฉีย่นจมูกศิษย์พี่เจ้าสำนักหรือท่านอยากให้เขานึกออกและกลับมาทำนิสัยแย่ๆแบบก่อนหน้านี้ใส่ชาวบ้านหรือเจ้าคะ เย่ชิงหยวนอึ้งไปคำรบหนึ่งข้าข้าหรือข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เขากล่าวอย่างเป็นจริงเป็นจังว่าถึงแม้เขาที่เป็นอย่างในตอนนี้จะดีมากแต่หากว่าหากได้ความทรงจำกลับมาจะเป็นการดีกว่าเจ้ายอดเขาบางท่านถามอย่างไม่เข้าใจเมื่อก่อนเวลา เขาเห็นศิษย์ เมื่อก่อนเวลาเขาเห็นศิษย์พี่เจ้าสำนักหรือว่าเพื่อนร่วมสำนักคนไหนก็ไม่เคยเข้าไปทักทายดีๆเลยทั้งไม่เป็นฝ่ายไปเยี่ยมเยียนใครสุคุยด้วยก็เหมือนซ่อนเข็มไว้ในสำลีทำตัวพิลึกพิกลมีตรงไหนดีกันเป็นอย่างตอนนี้ดีกว่าเยอะ เย่ชิงหยวนยิ้มน้อยๆไม่กล่าววาจามู่ชิงฟางกล่าวอย่างลำบากใจว่าครั้งก่อนตอนที่ข้าเขียนใบสั่งยาเพื่อรักษาพิษไร้ยาถอนเลยถือโอกาสตรวจให้เขาด้วยแต่ก็ไม่ได้ความอะไรเลยไม่รู้จะจัดการอย่างไรคงได้แต่ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้ว หลังจากได้ข้อสรุปว่าเจ้ายอดเขาชิงจิ้งเฟิงความจำเสื่อมก็เป็นเรื่องน่ายินดีก็เลิกประชุม หลังการประชุมครั้งนี้ผ่านพ้นช่างชิงหัวมีความรู้สึกว่าเขาจำเป็นจะต้องไปตรวจสอบความแปลกประหลาดที่ว่านี้เสียก่อนไหนๆก็ต้องเอาเงินค่าใช้จ่ายไปส่งให้ชิงจิงเฟิงพอดี ก่อนจะตรวจสอบยอดเขาที่ช่างจิงหัวแวะไปก่อนก็คือไปจันเฟิง ว่ากันตามระบบอาวุโสของชางสยงซานชิงจิงเฟิงอยู่อันดับสองไปจันเฟิงอยู่อันดับเจ็ดเมื่อเอาเงินไปส่งที่สยงติงเฟิงซึ่งเป็นอันดับหนึ่งเสร็จลำดับต่อไปควรจะต้องนำไปส่งที่ชิงจิงเฟิงถึงจะถูกแต่ข้อหนึ่งเสิงชิงชิวนั้นรับมือยากแต่ละครั้งช่างชิงหัวแทบจะต้องเค้นสมองเลยทีเดียวว่าควรจะพูดจาอย่างไรถึงจะไม่ไปล่วงเกินเขาข้อสองไปจันเฟิงเป็นพวกเอะอะ ลุยแหลกเอาเงินค่าใช้จ่ายไปส่งให้พวกเขาเสียให้เสร็จๆไปช่างชิงหัวจะรู้สึกสบายใจกว่า ว่าแต่สบายใจแบบไหนเหรออืมก็สบายใจแบบเจ้าของร้านเล็กๆที่ส่งสวยให้เจ้าถิ่นคอยคุ้มครองอะไรแบบนั้นไง ผู้ที่มาต้อนรับเขาก็คือ จี้เหวียนจีผู้เป็นศิษย์น้องของหลิวชิงเกอจี้เหวียนยัง คงต้อนรับเขาอย่างมีไมตรีเช่นทุกครั้ง <coughs> จี้เหวียนไม่ใช่จี้เหวียนจี จี้เจียนจี้เจียนจี้เจียนจี้เจีย คงต้อนรับเขาอย่างมีไมตรีเช่นทุกครั้งโอภาปราศัยกันสองสามประโยคส่งมอบของเสร็จเรียบร้อย จี้เจียก็กล่าวว่า เช่นนั้นศิษย์พี่ช่างค่อยๆเดินนะขอรับข้าจะกลับไปลานฝึกยุทธแล้วช่างชิงหัวมองสีหน้าเขาดูดูเจ้าตัวจะไม่เต็มใจให้เขารีบออกไปเท่าไรจึงถามว่า หมู่นี้ศิษย์น้องหลิวอยู่บนไปจินเฟิงตลอดเป็นศิษย์น้องคนไหนระดับพลังก้าวหน้าใหญ่หลวงขึ้นมาหรือ หลิวชิงเกอนั้นปกติมักอยู่ข้างนอกคอยเที่ยวหาคนมาต่อยตีด้วยตลอดทั้งปีบนไปจันเฟิงไม่มีใครเป็นคู่ต่อกรของเขาหนึ่งเดือนนั้นอย่างมากก็กลับมาแค่ครั้งเดียวเมื่อครั้งที่ไปจันเฟิงยกทีมกันไปเซียนเฉาเฟิงเพื่อรักษาพยาบาลก็หมายความว่าเขากลับมาอยู่ที่ยอดเขาแล้วนั่นเองแต่หมู่นี้ธรณีประตูของเซียนเฉาเฟิงถูกผู้ขาใหญ่แห่งไปจันเฟิง ย่ำจนเกือบจะแตกอยู่แล้วแถมเงินค่าใช้จ่ายก็ขัดสนจนมู่ชิงฟางต้องไปขอร้องช่างชิงหัวเป็นระยะระยะทำให้เขาแปลกใจว่าไปจันเฟิงมีศิษย์เก่งกาจคนไหนที่สามารถต่อกรกับหลิวชิงเกอได้หรือเมื่อหรือไงจึงได้ถามออกมา จี้เจียตอบอย่างเศร้าสร้อยไม่ใช่ของคนยอดเขาข้าหรอกขอรับเป็นเป็นเสินชิงชิว ช่างชิงหัวตอนแรกไม่ได้คาดหวังจะได้ยินคำตอบประเภทสถานฟ้าสถานดินอะไร จึงพยักหน้ายิ้มหน่อยฮะเสินชิงชิวนี่เองฮะเสินชิงชิวหรือ กว่าจะย่อยปริมาณข้อมูลมหาศาลที่อยู่ในคำสามคำนี้ได้ช่างชิงหัวก็ตะลึงจนเกือบจะขวัญบินเลยทีเดียวเสินชิงชิวมาไปจันเฟิงหรือแถมยังอยู่ที่ลานฝึกยุทธของไปจันเฟิงมาทำไมถูกหลิวชิงเกอซ้อมอยู่ข้างเดียวไม่ถูกอ่ะด้วยความสามารถในการชักนำให้ผู้คนมาเกลียดชังของเขาสมควรจะถูกรุมกินโต๊ะไปแล้วเกิดเล่นกันถึงชีวิตจะทำยังไงเล่านี้ยังไงเขาก็เป็นผู้ร้ายสารเลวคนสำคัญนะหากเขาถูกซ้อมตายแล้วต่อไปจะได้ ใครไปรังข่มเหงรังแกปิงเกอล่ะ จี้เจียกล่าวว่าศิษย์พี่ช่างทำไมท่านถึงทำหน้าเช่นนั้นเล่าขอรับอย่ามองข้าแบบนี้สิพวกข้าไม่ได้ฆ่าคนนะขอรับเสิ่นชิงชิวยังมีชีวิตอยู่ใครก็ไม่ได้ทำอะไรเขาดังนั้นที่ท่านควรจะถามคือเขาทำอะไรพวกข้าต่างหาก ดังนั้นช่างชิงหัวจึงซอยเท้ารีบตามเขาไปที่ลานฝึกยุทธทันที บนลานหินอัคคีดำหลิวชิงเกอกับเฉินชิงชิวกำลังเปรียบฝีมือกระบี่กันอย่างถูกต้องตามธรรมเนียมทุกประการกันอยู่จริงๆ การเคลื่อนไหวของหลิวชิงเกอเชื่องช้ากว่ายามปกติมากอยากเรียกว่าเปรียบฝีมือกระบี่เลยเรียกว่าป้อนกระบวนท่าไปเลยดีกว่าวางคิ้วก็ยังในว่านับว่าสงบราบเรียบหารังสีสังหารไม่เจอแม้แต่น้อยเสิ่นชิงชิวแทงวืดใส่อากาศจังหวะนี้พอดีแล้วขมวดคิ้วขยับมือซ้ายเล็กน้อยใจของช่างชิงหัวเขม็งเกร็งขึ้นมาทันทีชำเลืองมองสีหน้าจีเจียที่ยืนอยู่ข้างๆด้วยหางตาเห็นเขาหน้ากระตุกทีหนึ่งคล้ายกับอยากตะโกนบางอย่างออกไปใจจะขาด คนสองคนสบตาก็เป็นอันเข้าใจกันโดยไม่ต้องเอ่ย จีเจียมีสีหน้าที่เหมือนดูหวาดผวาไม่หายกล่าวเสียงต่ำว่าข้ามักจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเสิ่นชิงชิวจะต้องเอาอาวุธลับอาบยาพิษอะไรพวกนั้นออกมาใช้แน่ๆ ช่างชิงหัวกล่าวอย่างเห็นพ้อง ยอดคนผู้ยิ่งใหญ่มักจะคิดอะไรเหมือนกันจริงแท้ ดูว่าศิษย์น้องจี้จะเข้าใจตัวละครตัวนี้ปรุโปร่งเลยทีเดียวสมแล้วที่เป็นคู่อาฆาตเก่าเคยลงมือต่อยตีกับเสิ่นชิงชิวในหอคณิกาจนพาให้ยอดเขาทั้งสองเสียหน้าไปตามๆกัน เสิ่นชิงชิวเก็บกระบี่ชิวหยายืนนิ่งในท่าครุ่นคิดหนึ่งเขาไม่ได้ยิ้มหยันสองเขาไม่ได้มองคนด้วยหางตามมองดูแล้วสภาพ สายตาสุภาพนุ่มนวลเช่นนี้กับมีเขาของสุภาพบุรุษผู้ทำรงไว้ซึ่งความถ่อมตนและสง่างามอยู่เอาการ เพียงครู่สั้นๆเสิ่นชิงชิวก็กล่าวว่าไม่เข้าใจหลิวชิงเกอตวัดกระบี่เล่นฉวัดเฉวียนถามว่าไม่เข้าใจตรงไหนศิษย์คนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างจีเจี้ยครางออกมาทันนะเดี๋ยวนะสวรรค์เขาไม่เข้าใจอีกแล้วศิษย์อีกคนหนึ่งกล่าวเสียงเบาข้าข้าไม่ไหวแล้วข้ารู้สึกมวนท้องข้าลงไปก่อนแล้ว <laughs> จีเจียรีบกล่าวว่าศิษย์น้องรอข้าด้วยข้าก็ศิษย์น้องรีบผลักเขากลับมาหยุดเลยเจ้าไม่ใช่เพิ่งจะกลับมาหรอกหรือ บนลานเสิ่นชิงชิวกล่าวว่าสองสามกระบวนท่าเมื่อครู่หากข้าใช้มือขวาแทงกระบี่ใส่เจ้ามือซ้ายโจมตีออกด้วยท่าระเบิดพลังทิพย์หาจังหวะฟาดใส่ท้องน้อยเจ้าก็ยังมีโอกาสชนะได้นะ หลิวชิงเกอหัวเราะหยันเป็นไปไม่ได้ เสิ่นชิงชิวยืนกรานเป็นไปได้สิหลิวชิงเกอหากเอาชนะได้จะไหนเจ้าไม่ลองดูเสิ่นชิงชิวกล่าวอย่างสำรวมนี่ก็แค่ประลองประมือกันแค่ลองประมือกันดูใช่ไหมเล่าสู้กันจริงจังมันไม่ดีหรอก หลิวชิงเกอไม่พูดกับเขาให้มากความสั่งการลงไปใครก็ได้ขึ้นมาคนหนึ่ง คนที่ถูกชี้ทำราวกับตัวเองเป็นผู้กล้าแห่งลำน้ำอี้สุยเดินขึ้นลานไป <coughs> อืม อะไรเนี่ย ผู้กล้าแห่งลำน้ำอี้สุยหมายถึงจิงเคอมือสังหารช่วงยุคปลายจ้านกั้วผู้ได้รับมอบหมายให้ไปกำจัดฉินหวางก่อนจะได้เป็นจินซีฮ่องเต้รู้ทั้งรู้ว่าไปแล้วไปลับแต่เพราะต้องการตอบแทนพระคุณไทจือตามรัชทายาทแห่งแคว้นเยี่ยนจิงเคอจึงอาสาไปลอบสังหารฉินหวางอย่างไม่กลัวความยากลำบากตอนจิงเคอจะออกเดินทางไทจือตานพาคนไปส่งจิงเคอถึงริมฝั่งแม่น้ำอี้สุยเกาเจี้ยงหลีสหายสนิทของจิงเคอดิดฉินจิงเคอขับขานเป็นเพลงว่าลมเอ่ยโชยพัดลำน้ำอี้สุยเย็นเยือกผู้กล้าจากไปครานี้ไม่ได้หวนกลับมาเพลงที่จิงเคอขับขานกระทบใจผู้คนที่ได้ยินยิ่งนักพฤติกรรมความกล้าหาญของเขาจึงเป็นที่จารึกในใจคนจีนว่าหากเขาลงมือสำเร็จก็จะไม่มีทรราชฉินผู้โหดร้ายเขาจึงได้รับการยกย่องในฐานะผู้กล้าแห่งลำน้ำอี้สุย ด้วยสีหน้าพร้อมรับความตายประมือกับหลิวชิงเกอสองสามกระบวนท่าด้วยวิธีการของเฉิงชิงชิว แล้วก็ถูกปราณกระบี่ของเฉินหลวงซัดเสียกระเด็น หลิวชิงเกอจึงค่อยเก็บกระบี่กลับคืนลงฝักกล่าวต่อเฉินชิงชิวว่าเห็นแล้วหรือไม่มันไม่ได้ผล เสิ่นชิงชิวคลี่พัดด้ามจิ้วออกโบกตรงหน้าหัวเราะอย่างอารมณ์ดีเห็นแล้วศิษย์น้องหลิวปฏิกิริยารวดเร็วเหลือเกินไม่ได้ผลจริงๆนั่นแหละ จีเจียลดเสียงต่ำเล่าให้ช่างชิงหัวฟังว่าทุกครั้งที่เขาพูดว่าไม่เข้าใจศิษย์พี่หลิวเป็นต้องหาใครคนหนึ่งขึ้นไปสาธิตให้ดูจนกว่าเขาจะเข้าใจมิน่านะหมู่นี้คนของไปจันเฟิงที่รับบาดเจ็บจนพิการถึงมีแต่เพิ่มไม่มีลดโถงหน้าของ เซียนเฉาเฟิงนี้คึกคักราวกับตลาดยังไงอย่างนั้นช่างชิงหัวมีเพียงความคิดเดียวเฉิงชิงชิวมันจงใจแหงพอลงมาจากลานหลิวชิงเกอก็ฝึกซ้อม อัดหนักศิษย์ของไปจันเฟิงต่อเฉินชิงชิวทักทายช่างชิงหัวจากนั้นก็ลงจากไปจันเฟิงมาด้วยกันตอนจะออกจากประตูใหญ่จีเจี้ย จีเจียกับหิ้วกระสอบสองใบเข้ามามอบให้แก่เฉิงชิงชิวกับช่างชิงหัวช่างชิงหัวไม่เข้าใจเลยเปิดออกดูก็เห็นอะไรบางอย่างที่มีขนยุบยับอาบไปด้วยเลือดซุกอยู่ก้นถุงนี่คือ จี้เจียตอบด้วยสีหน้าตายด้านปีศาจขนสั้นที่ศิษย์พี่หลิวเพิ่งจะกล้ากลับมาได้ยินว่ารสชาติดีมากศิษย์พี่ทั้งสองท่านนำกลับยอดเขาไปปรุงกันเอาเองเถอะขอรับปีศาจขนสั้นเหรอปีศาจขนสั้นอะไรอ่ะ ฉันเคยใส่ปีศาจแบบนี้ไว้ในนิยายด้วยเหรอกินได้ด้วยเอาจริงปะเนี่ย เฉินชิงเชียวดูจะกังขาต่อคุณสมบัติในการเอามาทำเป็นอาหารของเจ้าสิ่งนี้อยู่เหมือนกันรบกวนแล้ว คืออะไรอ่ะ จีเจียกล่าวอย่างไร้อารมณ์ว่าศิษย์พี่บอกว่านี่เป็นของตอบแทนที่ชิงจิงเฟิงส่งใบชามาให้คราวก่อน ใบชาเหรอแถมยังส่งใบชาให้กันอะไรกันวะเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนของขวัญกันด้วยเหรอช่างชิงหัวร้องตะโกนเชี่ยเชี่ยเชี่ยอยู่ในใจ แต่ภายนอกหัวเราะฮ่าฮ่าเช่นนี้ข้าเลยได้ของไปด้วยเพราะบารมีของพี่เสินแท้เทียวแต่ไม่ทราบว่าใบชาดีคืออะไรหรือเฉินชิงชิวกล่าวอย่างเป็นกันเองว่าเป็นใบชาจากไร่ที่บ้านของหมิงฟานศิษย์ข้าน่ะส่วนที่ว่าดีหรือไม่ไหนๆศิษย์น้องช่างก็ลองแวะชิงจิงเฟิงไปชิมดูเสียหน่อยก็จะรู้กระมังช่างชิงหัวทำหน้ากระบิดกระเมียนเช่นนั้นข้าก็ขอโดยสารบารมีศิษย์พี่เสินอีกครั้งแล้วกันดังนั้นต่างคนต่างลากกระสูบถุงกระสอบคนละใบพูดคุยนี้นั่นไปพลางขณะมุ่งหน้าไปยังชิงจิ้งเฟิงทันทีที่เข้าประตูใหญ่มาบรรยากาศอันเงียบสงัดหลุดพ้นจากโลกีวิสัยก็พุ่งเข้ามาปะทะหน้าได้ยินเพียงเสียงนกร้องเบาๆแตกต่างจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงคนทั้งสองเหยียบย่ำไปตามทางซึ่งเต็มไปด้วยไผ่เขียวอ่อนนุ่มโปรยปลายให้ความรู้สึกปลอดโปร่งเย็นสบายไม่รู้อย่างไรเสินชิงเซียวดูจะอารมณ์ดีมากไม่มีอาการของคนที่เพิ่งจะแพ้กับหลิวชิงเกอให้เห็นสักกับผี สักกับ ผีกลิ้นหรือสักกับพี่กลิ้น อ่านว่าอะไรเนี่ยสักกระผีกลิ้นหรือสักกะผีกลิ้น หากแต่กล่าวชมอย่างสบายอกสบายใจเสียด้วยซ้ำวิชากระบี่ของศิษย์น้องหลิวไม่เลวเลยจริงๆช่างชิงหัวกล่าวเตือนคงความจำให้อย่างอดใจไม่ไหวศิษย์พี่เสินท่านท่านแพ้เขามากี่ครั้งแล้วนี่เฉินชิงชิวขบคิดจะตอบอืมเจ้าหมายถึงเช้านี้หรือก็เจ็ดแปดครั้งได้กระมังแล้วทำไมถึงยังชิวได้ขนาดนี้วะ ก็น่าจะออกอาการขบเคี้ยวเคี้ยวฟันน้ำตาร่วงราวกับดอกหลีต้องฝนพรำสะอึกสะอื้นจนน้ำตาเป็นสายเลือดตีโพยตีพายกลับเข้าไปปิดด่านฝึกวิชาสักสองสามเดือนแล้วสาบทสาบานว่าจะออกมาสู้ใหม่สิ นาย โอ โอ ซี แล้วรู้ตัวไหม out of character นายไม่ใช่คนที่อยู่ในนวนิยายนะ รู้ตัวเปล่าตั้งใจทำหน้าที่กว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ เฉินชิงชิวจะพัดด้ามจิ้วเคาะเคาะต้นคอแพ้ให้กับยอดเขาไปแพ้ให้กับเจ้ายอดเขาไปจันเฟิงนี่น่ะจะทำอย่างไรได้มิสู้พูดว่าเอาชนะได้สิจึงจะเป็นเรื่องผิดปกติช่างชิงหัวรู้สึกว่าหมดหนทางจะสื่อสารกับเขาแล้ว เขาความจำเสื่อมไปแล้วเขาจะต้องฝึกวิชาจนถูกธาตุไฟเข้าแทรกแน่นอนเลยเป็นเหตุให้ความจำเสื่อมปรากฏการณ์ศิษย์พี่ศิษย์น้องเคารพให้เกียรติและรักใคร่ปรองดองกันมาเกิดขึ้นระหว่างเฉินชิงชิวกับหลิวชิงเก๋อเนี่ยนะสวรรค์ไม่แน่นะต่อไปอีกสักสองสามวันอาจถึงขั้นเฉินชิงชิวหยอกล้อพา หยอกล้อเกี้ยวพาลั่วปิงเหอเลยก็ได้เนี่ย จังหวะภาพที่อันน่ากลัวนี้วาบขึ้นมาในสมองเงาสีขาวสายหนึ่งก็โฉบมาตรงหน้าพอดีในอ้อมอกของเฉินชิงชิวมีก้อนอะไรบางอย่าง โผล่มาแปะติดหนึบก้อนอะไรนุ่มๆนั้นวะร้องว่าซือจุน เฉินชิงชิวถูกเขาโผล่เข้าใส่จนเกือบล้มหน้าหงายตัวโอนเอ็นจนต้องอาศัยเกาะต้นไผ่ไว้ถึงค่อยทรงตัวได้อย่างลำบากมองไปเห็นช่างชิงหัวกำลังยืนสังเกตการตีหน้าไม่ถูกอยู่พอดีนี่ก็ไม่อาจตำหนิช่างชิงหัวหรอกที่ทำหน้าแข็งทื่อเช่นนั้นทันทีที่เห็นละอ่อนน้อยสุดหล่อเอาสองหัตถ์วชิระกอดเอวเฉินชิงชิวแน่นช่างชิงหัวก็เก็บจะโพล่งออกไปแล้วว่าปิงเกอร์ มือข้างหนึ่งของเสิ่นชิงชิวบกพัดด้ามจิ้วอย่างเก้ๆกังๆกล่าวกระอักกระอ่วนว่าจะเรียกก็เรียกดีๆอย่ามาลากเสียงยาวแบบนั้นโผเข้าใส่คนอยู่ได้ทั้งวันอาจารย์อาช่างของเจ้าก็อยู่รู้จักสำรวมบ้าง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  ลั่วปิงเหอคลายมือออกอย่างอิดออดยืนตัวตรงส่งเสียงทักทายอาจารย์อาช่าง ก่อนว่าอย่างว่าง่ายจึงค่อยกล่าวว่าหลังจากศิษย์ทบทวนบทเรียนตอนเช้าเสร็จก็ยืนรออยู่ตรงนี้ตลอดพอสุจุนกลับมาเลยดีใจจนลืมตัวไปชั่วขณะนะสิขอรับใจของท่านเสียงเทียนตาเฟยจีเกือบจะสลายอยู่แล้วลั่วปิงเหอเปลี่ยนกระบวนท่าไปกอดแขนเสิ่นชิงชิวซูจูนวันนี้ทำไมถึงไปนานเล่า ขอรับ วันนี้คนเยอะ มองดูรอยยิ้มปลอดโปร่งสบายสบายของเสิ่นชิงชิวช่างชิงหัวก็อดนึกไปถึงจำนวนที่เขาไม่เข้าใจและจำนวนครั้งที่หลิวชิงเกอสาธิตให้ดูในวันนี้ไม่ได้ลั่วปิงเหอรับถุงกระสอบในมือของเสิ่นชิงชิวไปถือเองด้วยกิริยาเป็นธรรมชาติคราวหน้าข้าไปด้วยได้ไหมขอรับงั้นเช่นนั้นก็ต้องดูวิชากระบี่ของเจ้าก่อนว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเสิ่นชิงชิวกล่าวต่อในถุงกระสอบมีตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้อยู่อาจารย์อาหลิวบอกว่าของเจ้าบอกว่ากินได้จะลองดูเอามาถอนขนทำความสะอาดได้หรือไม่แล้วค่อยเอาปรุงอย่างไรดี นี่นายจับปิงเกอเขาไปเป็นแม่ครัวเหรออาหารฝีมือพระเอกนะมีแต่นางเอกถึงจะมีวาสนาได้กินนะทำหน้าที่ตามบทของตัวเองให้กันกันให้ดีๆหน่อยได้ไหมเฮ้อช่างเหอะช่างชิงหัวหมดปัญญาแล้ว ขอรับลั่วปิงเหอตอบรับอย่างดีอกดีใจเขย่ากระสอบดูสิ่งที่อยู่ข้างในดิ้นพรวดพราดขึ้นมาทันทีซูจุนมันยังเป็นๆอยู่เลยขอรับ เมื่อเข้าไปถึงห้องรับแขกของเรือนไผ่บรรดาศิษย์ของเสิ่นชิงชิวล้อมวงเข้ามาผลัดกันจิ้มเจ้าสิ่งที่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรในกระสอบกันเป็นการใหญ่ ปีศาจขนสั้นถูกจิ้มก็ร้องโหยหวนพวกเขาพากันตื่นเต้นสนุกสนานไม่หยุดจุปากด้วยความประหลาดใจ ซูจุนซูจุนมันยังยังเป็นอยู่จริงๆด้วยขอรับเป็นแล้วทำอย่างไรดียังจะเอามาฆ่ากินไหมไม่เอานะน่าสงสารออกช่างชิงหัวพยายามสุดชีวิตที่จะไม่แสดงความสนใจต่อบรรดาศิษย์ที่นั่งระเกะระกะอยู่ตามพื้นเขาก้มหน้าดื่มชาในใจกระตุกไม่หยุด จำได้ว่าที่มาคราวก่อนพวกศิษย์ทุกคนหน้าตาราวกับทุกข์ทรมานด้วยความแค้นฝังลึกยืนตัวตรงเดะราวกับต้นสนนั่งตัวตรงเหนียวราวกับระฆังมือถือคัมภีร์โบราณปากกระท่องงึมงำไปตลอดทางไม่ว่าจะไปที่ไหนพูดจาเสียงสูงเสียงต่ำอ้างอิงตำรับตำราตอนนี้มาเห็นอีกทีนี่มันใช่ชิงจิงเฟิงที่ผลิตคนหนุ่มสาวผู้ใฝ่ศิลปะวิทยาการจอมเก๊กรุ่นแล้วรุ่นเล่าจนมีชื่อเสียงไปทั่วจริงๆนะหรือ เหมือนศูนย์รับเลี้ยงเด็กสมาธิสั้นมากกว่าเลยตอนนี้เสิ่นชิงชิวกล่าวว่ายังเป็นอยู่เช่นนั้นก็เลี้ยงไว้เถอะ หมิงฟานรีบกล่าวคัดค้านกินเถอะกินเถอะพวกเราไม่เคยเลี้ยงมันมาก่อนไม่รู้มันกินมากน้อยกินน้อยแค่ไหนต้องเปลี่ยนน้ำพาไปเดินเล่นอย่างไรยุ่งยากอยู่นะหนิงอิงอิงทำปากยื่นหยุดเลยถึงจะเลี้ยงก็ไม่ปล่อยให้เจ้าเป็นคนเลี้ยงหรอกซูจุนย่อมให้อาลั่วเป็นคนเลี้ยงอยู่แล้วนางเงยหน้ามาถามซูจุนท่านจับ เจ้าตัวประหลาดนี้ นี้มาได้มาจากที่ใดหรือเจ้าคะ เจ้ายอดเขาไปจันเฟิงให้มาเพื่อตอบแทนเรื่องใบชาหนิงอิงอิงได้ฟังดังนั้นก็กล่าว ก็เงาก็ก็งอดก็งอดว่าซือจุนข้าไม่ชอบไปจันเฟิงเลยเจ้าค่ะพวกเขาน่าชังจริงๆคราวก่อนพวกเขาถือดีว่าเก่งวิชากระบี่แล้วมารังแกอารั่วไล่ตีเขาใหญ่เลย ช่างจิงหัวนึกในใจว่ามันก็ถูกต้องแล้วนี่ เจ้ายศเขาไปจันเฟิงให้มาเพื่อตอบแทนเรื่องใบชาหนิงอิงอิงได้ฟังดังนั้นก็กล่าวก็เงาก็งอดว่าซูจุนข้าไม่ชอบไปจันเฟิงเลยเจ้าค่ะพวกเขาน่าชังจริงๆคราวก่อนพวกเขาถือดีว่าเก่งวิชากระบี่แล้วมารังแกอาลั่วไล่ตีเขาใหญ่เลย <laughs> ซ้ำนิดหนึ่งช่างจิงหัวนึกในใจว่ามันก็ถูกต้องแล้วนี่ไปจันเฟิงรังเกียจชิงชังลั่วปิงเหอถือเป็นเรื่องธรรมชาตินี่แสดงให้เห็นถึง สัญชาตญาณของสัตว์เซลล์เดียวต่อสิ่งที่ซุ่มซ่อนความชั่วร้ายไว้ไงล่ะคำพูดนี้ไม่ได้พูดเพราะความเกลียดชังของไปจันเฟิงนะช่างชิงหัวเป็นแฟนไปจันเฟิงเสียด้วยซ้ำหนิงอิงอิงพร่ำเสร็จก็กล่าววิงวอนซือจูนท่านต้องช่วยพวกเราสั่งสอนพวกเขาให้หนักๆเลยนะเจ้าค่ะพรวด สนชิงชิวสำลักหันมากล่าวยิ้มยิ้มกับช่างชิงหัวอย่างเกรงใจ <laughs> เด็กคนนี้พูดจาเหลวไหลนักสำนักเดียวกันต้องรักสามัคคีกันไว้เอะอะก็จะไปสั่งสอนให้หนักๆได้อย่างไร ช่างชิงหัวทำเสียงอืออเห็นเชิงเห็นด้วยเป็นเชิงเห็นด้วยฝืนยิ้มตอบอย่างเกรงอกเกรงใจดุจเดียวกันตั้งอกตั้งใจดื่มชาสุดกำลัง น้องอิงอิงจ๋าไม่ต้องรอให้ซือจุนของหนูออกหน้าลงมือหลิวชิงเกอก็สั่งสอนพวกเขาเสียอนาถไปเรียบร้อยแล้ว การที่เสิ่นชิงชิวรับผิดชอบสร้างความสมานฉันท์บ่มเพาะน้ำใจมิตรสหายแล้วให้หลิวชิงเกอรับผิดชอบสั่งสอนให้หนักๆเนี่ยมันช่างเหมาะกับคุณลักษณะของสุภาพบุรุษจอมปลอมดีแท้ ช่างชิงหัวแอบโล่งใจเสิ่นชิงชิวต่อให้ธาตุไฟเข้าแทรกจนความจำเสื่อมก็ยังคงเป็นเสิ่นชิงชิวที่หน้าไหว้หลังหลอกอยู่วันยังค่ำ จังหวะนี้เองลั่วปิงเหอก็นำใบชาเข้ามาพอดีแล้วนำมามอบให้ช่างชิงหัวเสิ่นชิงชิวกล่าวว่ามาศิษย์น้อง ได้ความกรุณาของอั้นทิงเฟิงคอยช่วยดูแลมาตลอดทันใดนั้นหนิงอิงอิงที่ยังคงนั่งยองๆอยู่กับพื้นก็ร้องโยเยขึ้นมาอย่างไม่ยอมเลิกราว่าซูจูนท่านต้องไประบายแค้นให้อาลาล้วนนะเจ้าขาเสินชิงชิวอดรนทนไม่ไหวอิงอิงออกไปเล่นข้างนอกไป ลั่วปิงเหอรีบกล่าวว่าไม่ต้องระบายแค้นอะไรทางนั้นก็แค่ฝึกฝีมือศิษย์สู้เขาไม่ได้เท่านั้นเองทำให้ซูจุนกับชิงจิงเฟิงต้องเสียหน้าแล้ว เฉินชิงชิวกล่าวปลอบว่าเจ้าแค่พื้นฐานไม่ค่อยดีเท่านั้นตอนนี้เลยยังสู้เขาไม่ได้เพราะเพียงขยันฝึกฝนเพราะแค่วันเวลาเท่านั้นจะต้องแซงหน้าพวกเขาได้แน่นอนหมิงฟางกล่าวอย่างเหยียดหยามแซงหน้าไปจันเฟิงเขาเนี่ยนะคงต้องรออีกร้อยปีแล้วหนิงอิงอิงเป็นเดือดเป็นแค้นเจ้าดูถูกดูหมิ่นชิงจิงเฟิงดูถูกอาลั่วขนาดนี้ก็ไปอยู่กับไปจันเฟิงเลยสิดูซิว่าพวกเขาจะยอมรับเจ้าได้ไว้หรือไม่เฉินชิงชิวเอามือยันหน้าผากไม่ใช่สั่งให้พวกเจ้าไปเล่นข้างนอกแล้วหรอกหรือไฉนยังอยู่ที่นี่กันอีกปิงเหอเจ้ารีบพาพวกเขาออกไปทีอย่าให้มาทำขายหน้าที่นี่ขอรับซูจุนว่าแต่ตกลงเจ้าเจ้าตัวนี้จะกินหรือจะเลี้ยงไว้ขอรับ ตัวอะไรอ่ะตัวขนปุกปุยเหรอ <laughs> อืม ช่างชิงหัวรู้สึกว่าหลอดเลือดหัวใจเขาอุดตันไปแล้วเฉินชิงชิวเล่นบทครูประถมใจดีส่วนลั่วปิงเหอก็เป็นเสื้อนวมตัวน้อยแนบหัวใจนี่มันคือเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรกันวะ อย่าบอกนะว่าว่าที่เฉินชิงชิวไปหยอกล้อกันแกล้งคนของไปจันเฟิงก็เพื่อระบายแค้นให้ลั่วปิงเหอภาพที่บิดาเมตตาบุตรกตัญญูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สามีภรรยาให้เกียรติซึ่งกันและกันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต่างฝ่ายต่างเคารพให้เกียรติกันเนี่ยมันชวนหลอนยิ่งกว่าภาพเฉินชิงชิวประลองฝีมืออย่างสมานฉันท์กับหลิวชิงเกอเสียอีกขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปไม่แน่ว่าคงได้มีวันที่พวกเขาหยอกล้อเกี้ยวพากันขึ้นมาจริงๆนั่นเนี่ยพับผ่าสิวะ หากเวลานั้นมาถึงจริงๆเขาจะยอมกลืนขี้ร้อนๆสักสามชั่งเลย ท่านเฟยจีลั่นวาจาเสร็จก็ลองขบคิดใคร่ครวญอย่างไม่ค่อยจะได้ทำนักเขาไม่ค่อยเก่งเรื่องการใช้สำนวนโวหารมาแต่ไหนแต่ไรที่มีอยู่ในคลังคำก็เอามาใช้บรรยายความงามของหลิวหมินเหยียนจนหมดไส้หมดพุงแล้วที่ใช้บ่อยที่สุดก็ อกอิ่มสะท้านสั่นไหวกับผิวนวล ละออ่อนเอาคำว่าต่างฝ่ายต่างเคารพให้เกียรติกันมาใช้สนับสนุนชิงชิวกับลั่วปิงเหอตรงนี้ก็ไม่น่าจะผิดมั้ง รู้จักความหมายตามตัวอักษรก็คงจะไม่ผิดหรอก หมายเหตุสำนวนต่างฝ่ายต่างเคารพให้เกียรติกันความจริงใช้บรรยายความสัมพันธ์ของสามีภรรยาไม่ใช้กับความสัมพันธ์อื่นๆ <sighs> ไหนแล้วเนี่ย ในเวลานั้นเซียงเทียนตาเฟยจีที่ขยันทำงานเพื่อความอยู่รอดไม่ได้รู้เลยว่าเฉินชิงชิวที่เป็นตัวโกงเด่นมนุษย์ถูกเปลี่ยนตัวมาเป็นเจี้ยซื่อหงกวาจอมแขกไร้เทียมทานเรียบร้อยแล้ว ถึงตอนนั้นมีบางครั้งที่คนคนนี้แขวะเขาหนักเข้าเขาก็จะแช่งอย่างชั่วร้ายต่อให้แตงกวามันจะทันพบยังไงก็ขอให้หมดโอกาสได้ใช้แต่ใครจะรู้ว่าคำแช่งนี้ก็นับว่าเป็นจริงแล้วในระดับหนึ่ง จบ จบตอนนี้ดีไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อีกตอน สุกงงๆนะไอตอนพิเศษเนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวไปนอนคิดก่อน อ่าตอนนี้ จบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ มันจะออกออกทะเลไปเรื่อยๆเนาะไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ครึ่งหลังของเทพศาสตร์ ไม่ค่อยสนุกอะบอกตรงๆเลยขอบคุณนะครับ